เป็นบรรยากาศเช้านี้ที่นครพนมนะครับบรรยากาศยามเช้าจักสิบห้านาทีพอประมาณ ลองไลฟ์สดเบิ่งพี่น้อง
บ่มาพัดแก้แซ่จูแต่ขมเหลานั่นใส่กล้วยนัวนั่นไงเอาเจอ
ผักบุ้งวันนี้ผักบุ้งวันนี้สามสิบบาทบ่หรือเท่าใดผักบุ้งจักบาทนี่ยาย
สามห้า
สามห้าสามห้า สามสิบห้า
ผักแก้วผักแก้วนี่บอกผักแก้วเอามา
ขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับขอบคุณเอาสิบห้านาทีพี่น้องพอดีมีวงดนตรีมาเปิดแล้ว ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยขอบคุณพี่คมจักรนะครับขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม โอ้ยบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศเช้านี้ที่นครพนมนะครับผม พาเพื่อนๆมารับชมบรรยากาศ บรรยากาศ บรรยากาศเช้านี้ที่นครเอาบรรยากาศเช้านี้ที่นครพนมมาฝากเพื่อนๆนะครับ อ่าสักสิบเหลืออีกสองนาทีเนาะพี่น้องเอาสิบห้านาที เอาสิบห้านาทีก็พอนะครับ เหลืออีกสอง ขอบคุณมากๆครับ
แพงนั่นเอาถุงใหญ่บ่หรือเอาจังได
ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับสวัสดีทักทายยามเช้านะครับ เช้านี้ที่นคร ขอบคุณ แตงร้อยเดียวนะครับ <laughs> ถูกๆ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยครับบรรยากาศเช้านี้ที่นครพนมนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ สิได้เวลาลงไลฟ์แล้วพี่น้อง จะได้เวลาลงไลฟ์ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ โอ้ไลฟ์สดไลฟ์สดแนวนอนนี่ ไลฟ์สดแนวนอนเพื่อนบ่ค่อยหลายปานใดเนาะพี่น้อง ครับ เพื่อนๆบ่ค่อยมี เอฟ ซี บ่ค่อยคุ้นปานใดเนาะ ไม่เป็นไรนะครับ เหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ เอาเอาเข่งมาใส่ของนะครับ ของส่งเพิ่น เอามาเทิงรถก็ได้ออฟนี่ไปส่งเพิ่นรถแล้วหรือบ่
ได้นี่ยังค่ะ
เออ
สามร้อยยี่
ร้อยเดียว
ใช้นะร้อยเดียวลูก
ถูกๆสวยๆนี่ตัวนี้มันแต่ลูกมันใหญ่ชอบลูกใหญ่เขียวมันมันซื่อดี
นี่ลูกมาถือแม่
<laughs> มันตรง เออตัวนี้พอดีงาม
สี่ร้อยเก้า
อ่ะ สามสามสองจอดไหนครับรถ ขาออกเด้อ ขาออก อืมอ้าวไป เรียบร้อย ขอบคุณนะครับแม่นได้เวลาลงไลฟ์แล้วพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนๆนะครับได้เวลาลงไลฟ์แล้วพี่น้อง ยังไม่คุ้นเท่าไหร่นะครับ อ่า สิบหกนาทีนะครับ เอาลงไลฟ์ทางนอก